วิธีแก้คิ้วชิดกัน ตาชิดกัน ปรับระยะห่างให้ใบหน้า ให้สมดุลด้วยวิธีธรรมชาติไม่ต้องศัลยกรรม คนที่มีคิ้วที่ชิดกันมากเกินไป และตาที่แคบใกล้กัน จะทำให้ใบหน้าของคุณดูอึดอัด การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบดวงตาและผิวระหว่างคิ้วกับหน้าผาก จะช่วยคลายกล้ามเนื้อและปรับให้มีระยะห่างมากขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 วางปลายนิ้วระหว่างคิ้วนวดคลายกล้ามเนื้อ 10 วินาที วางนิ้วโป้งที่ขมับ นิ้วชี้ลากจากระหว่างคิ้วออกมาด้านข้าง 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 2 นิ้วชี้และนิ้วกลางกดระหว่างคิ้วนวดวนๆ 10 วินาที นิ้วชี้และนิ้วกลางกดระหว่างคิ้วค้างไว้ 3 วินาที ดันขึ้นไปที่หน้าผาก ทำ 5 รอบ ขั้นตอนที่ 3 นิ้วชี้และนิ้วกลางกดหัวคิ้ว กางนิ้วออกให้ตึง ทำ 5 ครั้ง นิ้วชี้และนิ้วกลางกดหัวคิ้ว กางนิ้วออกให้ตึง ทำค้างไว้ และใช้ปลายนิ้วนวดวนๆจากหน้าผากลงมา 5 ครั้ง ขั้นตอนที่ 4 วางปลายนิ้วระหว่างคิ้ว และใช้ปลายนิ้วอีกข้างลากจากกลางออกไปด้านข้างเบาๆ 10 ครั้ง เลื่อนปลายนิ้วลงมาเล็กน้อย กดค้างไว้ และใช้ปลายนิ้วลากจากตรงกลางออกไปด้านข้างเบาๆ 10 ครั้ง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ